สวัสดีครับวันนี้เราจะมาแกะกล่องรีวิว เครื่องตัดหญ้าสี่จังหวะนะครับตัวนี้สั่งมาจาก Lazada นะครับ เป็นเครื่องยนต์สี่จังหวะ สี่แรงม้านะครับ นี่ก็จะแพ็คมาดีแล้วนะครับ
ลูกจะเอามือถือแม่ไว้ป่ะ ฮะ ลูกจะเอามือถือแม่ไว้นี่ป่ะ ถ้าแบตหมดชาร์จให้แม่นะ มีคนโทรมารับให้แม่นะ
ก็อุปกรณ์นะครับตัวนี้ก็น่าจะเป็น ก้าน เดินดูก้านก่อนนะครับ ปลูกป่าก็ต้อง ตัดหญ้านะครับเพราะว่าเราเป็นเกษตรอินทรีย์นะครับ
มันไม่เห็นหน้าพ่อ
กระสอบ ก็จะเป็น กระ เราก็ตรวจสอบความเรียบร้อยนะครับ เพราะว่าถ้ามีปัญหาเราก็ส่ง คืนฟรี นะครับเคลมฟรีนะ
พังแล้วค่ะ
เรียบร้อยนะครับ ต่อไปก็เป็นเครื่องนะครับ มีที่จับ มีที่ กัน แล้วก็มีเครื่องมือ สายสะพาย แว่นตา ยี่ห้อ ถุงมือ กุญแจนะครับ น็อต เหลี่ยม ห้าตัว น็อตหกเหลี่ยมหกตัว บล็อกหัวเทียน ไขควง เงงงองเงงงองหนึ่งอัน งองแงงงองแงงนะครับ ก็
ตัดหญ้าหน้าบ้านหน่อยลูก
กุญแจหกเหลี่ยม ก็ N N นี้ไม่รู้เอามาทำไมนะครับ เรายังไม่รู้ แล้วก็ดูเครื่องนะครับอ๋อนี่นะครับ อันนี้ที่ตัด N ของแถม แล้วก็เป็นเครื่อง แบรนด์ สั่งมาจากร้านเจ้าพระยาการเกษตรนะครับ อันนี้เป็นรุ่น GX ห้าสิบ นะครับโมเดล เป็นรุ่น เครื่อง ใหญ่นะครับ ก็เลย แล้วก็มีที่ตัด นะครับ แล้วก็ คันบังคับ เดี๋ยวเราจะมาประกอบอีกทีหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ